ครับ แว่นตาหนังสือครับนี่ครับ สายตายาวตามอายุครับ เป็นกลมเล็กนะครับนี่ครับ กลมเล็กครับนี่ครับขาจะโก่งโค้งเข้ามานี่ครับดีไซน์โดดเด่นสวยงามนะครับตรงสะพานจมูกจะไม่มีรองดั้งนะครับ ก็จะครอบเข้ามานะครับ มาเนี่ยเลยครอบปุ๊บมาแล้วก็มาโค้ง ต้องดูดครับกระชับดีครับ นี่ครับ ดูโครงสร้างครับ เต็มครับ วัสดุ TR90 นะครับนี่ครับ กับ ยืดหยุ่นสูงครับ ทนทานการหักง่ายครับ ไม่เสียทรงครับ กับ ตรงขาจะ สลักครับไม่ใช่น็อตยึดครับ สลักครับผมนี่ครับ เป็นเลนส์พลาสติก กรองแสงสีฟ้านะครับ Anti-Blue light ครับ ครับประมาณนี้ครับ สวยงามครับมาพร้อมกล่องนะครับ สวมใส่ง่ายนะครับ นี่ครับมาพร้อมกล่องผม มีกล่องครับ เลือกนี่ครับกระชับครับ ใส่สบายครับ น้ำหนักเบาครับนี่ครับ